วันนี้แย่ที่สุดเลย ทำไมฉันถึงได้เอลบเนี่ย ยอมแพ้ละ อยู่ข้างล่างนี้สนุกกว่าเยอะเลย คิดเหมือนกันไหม เป็นหนังเรื่องนี้ดีจังเลยนะ
5 คูณ 10รู้แล้ว ไม่พลาดอยู่แล้ว
หวัดดี ขอให้มาถูกห้องเถอะ นั่งตรงนี้ได้ไหม หวัดดี ดินสอหายไปไหนเนี่ย
โอ้โหเกรดสวยเชียวนะ ว้าว ได้เวลาหวานเสน่ห์แล้ว หวัดดีครับ
คุยกับฉันเหรอ ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อย่ามาใกล้ฉัน
ฮะ ระวังหน่อย หยาบคายที่สุดเลย ฉันก็ไม่ได้ดูแย่นะ สิวบ้านี่ ฟันก็ไม่สวย มีหน้าล่ะเขาถึงได้กลัว ต้องขอความช่วยเหลือ หวัดดี ใช่ มาเลยนะ ขอบใจ ทีนี้ก็รอ
หวัดดี มีของมาส่ง
ค่ะ ของฉันปะนะ
นี่ครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะ บาย
บาย อยู่ในนี้หรอ ว้าว เครื่องฟอกฟันขาว แต่ต้องใส่เจลก่อน น่าจะต้องใช้เยอะเลย จากนั้นก็แค่ครอบฟันไว้ โอเค โอ้ฮ่ารสมิ้น ขาวขึ้นยัง ว้าว ขาววิบวับเลย ทีนี้ก็มาต่อที่หลักสูตรบำรุงผิว กำจัดสิวเสี้ยนให้หายขาด มาเริ่มกันเลยเถอะ <laughs> จักรจี้เหมือนกันนะ <laughs> ขัดรัวๆเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วเหมือนกัน ฮ่า โอ้โหต้องอย่าลืมตรงจมูก ได้ผลดีเหมือนกัน พวกนี้ออกมาจากหน้าฉันเหรอเนี่ย ขจัดคราบฝังลึกสุดๆและยังไม่เสร็จแค่นี้นะ ดูคราบร้ายพวกนี้สิ ตอนนี้ฉันดูสวยขึ้นหรือยังนะ ใส่แว่นไม่สวยเลย
หาเรื่องกันเหรอ เดี๋ยว นั่นมันคนเดียวกันปะ
หวัดดี
โอ้ว้าว ชอบแบบนี้ไหม นี่ทองแท้เลยนะเนี่ย
วันนี้ดีจัง เอ๊ะ เดวิดคุยอยู่กับใคร แถมยังสวยอีกด้วย เฮ้ย ฉันจะไปสวยสู้นางเงือกฮอตๆได้ยังไง แต่งหน้าก็ไม่ได้อย่างเขา สงสัยต้องเพิ่มสีสัน หรือว่าฉันต้องลองคิดนอกกรอบดู ถุงน่องตะข่ายหรอ ฉันพร้อมเปลี่ยนตัวเองแล้ว จะใส่ได้ไหม ได้แล้วได้เวลาเติมสีกัน ใช้ถุงน่องเป็นตัวสร้างลายแปะแปรงลงไปบนนี้ได้ เสริมตรงช่วงกรามหน่อย แล้วก็เติมสีอีกสักชั้น มาดูผลลัพธ์กัน สวยปังมากเหมือนนางเงือกเลยจะบอกให้ แต่ยังไม่เสร็จนะ บีบเจล glitter ลงไปบนนี้ มันจะทำให้สีสันโดดเด่นขึ้นใช้แปรงทาได้เลย มาเติมไข่มุกกันสักหน่อยอัญมณีจากท้องสมุทร ยิ่งเยอะยิ่งดี แต่เพื่อดึงดูดความสนใจแค่นี้จะพอได้ยังไงล่ะ หลับตาซะ เป็นลายเหมือนตาเลย เข้ากันมากๆเลยเนอะแต่ว่าต้องเติม glitter ฉ่ำๆก็ฉันเป็นนางเงือกไง ทีนี้จะมองฉันหรือยัง ต่อไปก็ทาปากด้วยสีชมพูมุกจะได้น่าจูบ ฉ่ำวาวมาก นี่แหละลุคที่ต้องการ ไปก่อนนะ
และนี่แมวฉันเองวิสเกอร์ มันบ้องมากๆเลย โอ้โห แจ๋ว ใช่ไหมล่ะ เดวิดหายไปไหน ไปคุยกับคนอื่นหรอ
Wow.
อะไรเนี่ย ลายปลาทำให้ตาเธอสวยมากๆเลย
ฉันตอบข้อนี้ได้แน่นอน
เอาล่ะ ได้เวลาไปจากที่นี่สักที ไปว่ายน้ำเล่นดีกว่า ให้ผมถือกระเป๋าไหม ส่งมาได้เลย
Oh no!
เถอะนะ
ไม่เป็นไร
ขอร้องล่ะ
ไม่เอาค่ะ
เอามา
หยุดนะโอ้ย เกิดเรื่องใหญ่แล้วสิกระเป๋าใบโปรดฉัน
โอ้ไม่ ขอโทษที
หยุดเลย
รู้สึกแย่มากๆ ใช้ตะข่ายแทนได้ไหมนะ โอเค รอก่อนนะแอนนี่ เดี๋ยวจะทำกระเป๋าให้ ต้องใช้กาวร้อนเยอะมาก อันนี้จะทำเป็นส่วนฐาน ไปได้สวย กาวร้อนเพิ่มอีก พอทาทั่วแผ่นแล้วเอาส่วนปลายตะข่ายมาติด จากนั้นก็พับแบบนี้ เจาะรูเอาไว้ตรงกลาง ใส่วงแหวนโลหะเข้าไป ล็อกมันให้อยู่กับที่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยจนสุดทาง เอาเชือกมาร้อยเชื่อมรู ดึงให้มันตึงเลย ทากาวร้อนบนแผ่นทรงกลม ทาเฉพาะขอบๆก็พอ เอาแผ่นนี้มาแปะด้านบน แล้วก็เหลือขั้นตอนสุดท้าย นั่นคือการติดสายกระเป๋า เอาแอนนี่ ของใหม่มาแล้ว
โหทำให้ฉันงั้นเหรอ เก๋มากๆเลย ขอบใจนะ
ให้ผม
อย่ามายุ่งเชียว
ก็ได้ พักกลางวันแล้วเหรอ
ในที่สุด แต่อาหารอยู่ไหนอะ อะไรเนี่ย
ของฉันก็ไม่มี
แย่จัง ฮะ วันนั้น ของคนเหรอ ไปสิ
ไปข้างบนไหม
ว้าว บรรยากาศดีจัง
Yes.
แต่มันยังดีได้กว่านี้อีก ด้วยยาวิเศษของฉัน เชียส อร่อย รับไปสิ
อีโอเค เปรี้ยวจัง เหรอ
ดูขานี่สิ สุดยอดไปเลย ตรงนั้น
ทางนี้ ร้านนี้รีวิวดีมาก
ว้าว เยี่ยม
<laughs> เดี๋ยว เฮ้ย ตรงนี้ครับ
กินให้อร่อยครับ
ขอบใจนะ ใช่อย่างที่คิดปะเนี่ย
เห็นแล้วจะอ้วก กลับมาก่อน เอาออกไปเลย
เอาได้เลยครับ
ฉันจะกินเพื่อนลงได้ยังไง
นี่ครับ
ขอบใจ แล้วนี่อะไรกันเนี่ย ประหลาดจริง
น่าสนใจ คงกินได้ละมั้ง
รสชาติดีนะ ชอบเลยแหละ
หา ดูตรงนั้นสิ
ต้องปอกเปลือกด้วยหรอ หน้าตาประหลาดมาก อร่อยนะ น่าอายที่สุด
นายกินเปลือกเหรอ
ตลกหรอ แอนนี่ดูนั่นสิ เขาใช้ซอสสีแดงแหละ เป็นแซนด์วิชที่น่ากินเนอะ
ว้าว ซอสแดงคงจะอร่อย ลองหน่อยนะ เปรี้ยวด้วย หวานด้วย
พร้อมจ่ายเงินหรือยังครับ รออยู่นะ
หวังว่าจะมีเปลือกหอยพอนะ ไหนดูสิ น่าจะพอมั้ง
หืมอะไรเนี่ย ไม่ได้ ต้องใช้เงินจ่าย
ก็นี่ไงเงิน
เอานี่ไปแทนก็ได้
รับไปสิ
ของแท้ งั้นไปก่อนนะ
ยอดเลย ชอบที่นี่จัง
ฉันเบื่อสุดๆเลย
ฮ่า เฮ้ยเดวิด
หืม แล้วไง ไม่สนใจ
โอเค เป็นอะไรเนี่ย
ฉันไม่อยากยุ่งกับใครทั้งนั้น
เดี๋ยว นี่วันเกิดเดวิดหรือเปล่า เห็นตกแต่งเวอร์มาก ไม่นะ ไม่มีใครให้ของขวัญเขาเลย หรือว่าฉันทำให้เขาดีนะ ฉันมีของไม่เยอะด้วย ปากกาเหรอ รู้แล้ว เดี๋ยวฉันจะทำของขวัญให้ดู ตัดสวย ใช้ปากกามาเป็นไกด์เอาผ้ามาม้วนกับมัน ใช้กาวเชื่อมมันให้ติดกัน ไปหยิบกาวร้อนมา ทาบนฝาปากกา เอาเปลือกหอยมาติดก่อนแห้ง ใช้แหนบแล้วช่วยได้เยอะ ดูนี่ซะก่อน สุดยอด เฮ้ยเดวิดเอานี่ไป
หอจำได้ด้วยหรอ
สุขสันต์วันเกิด
ปากกาเท่สุดๆเลย ฉันโชคดีสุดๆเลย เดี๋ยวฉันจะใช้มันทุกวันเลย
Wow.
นี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่านะว่าตัวเองสวยขึ้น โอ้เกิดอะไรขึ้นข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวเสียงมันมาจากชักโครกนี่ มันโกรธหรือยังไงนะ ไม่ได้การละ ต้องจัดการด้วยตัวเองแล้ว ไหนดูซิมันเป็นอะไรฮะ หวังว่าจะใช้ได้ผลนะ โอ้หยี สะอาดหรือยังนะ อาจจะมีอะไรติดอยู่ในนั้นแน่เลยอะ ใช้ที่ดูดซ่วมละกัน ทำไมไม่มีอะไรออกมาเลยอะ เหลือแค่เจ้านี้ให้ใช้ละ ถ้างั้นฉันจะหย่อนเบ็ดแล้วนะ หวังว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในนั้นจะชอบไส้เดือนน่ะทำหน้าที่ของแกซะเจ้าจิ๋ว ว้าว เฮ้ยปล่อยเบ็ดเดี๋ยวนี้นะ ว้าว ฮะ หอ นางเงือกแสนสวยนี่ ฮะ ประหลาดจัง อ่าฮะโอเคฉันรู้แล้วว่าอะไรจะช่วยได้ได้เวลาแปลงโฉมกันหน่อย ว่าไงสกายเป็นไงมั่งชอบที่ฉันแต่งหน้าไหม ทำอะไรลงไปอะ ว้าว อะไร ขนตาเป็นแผลเชียว หยุดกระพริบตาได้แล้ว ให้ตาย โอเคนี่มันเกินไปแล้วนะ ออกไปจากหน้าฉัน ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว อะไรเนี่ยฉันไม่หิวจูลี่ เดี๋ยวหยุดเถอะลมแรงเกินไปแล้วอะ ไม่นะ อ่ะฉันว่าฉันรู้วิธีดึงเธอกลับมาแล้วล่ะมันต้องใช้เวลาสักหน่อย รับนะ ทนไว้นะฉันกำลังช่วยเธอ รับได้แล้ว กำลังกลับไปแล้วเอ้ย พระเจ้ามาเร็วใกล้ถึงแล้วจูลี่ เฮ้ย ขอบคุณพระเจ้าไม่นะเธอจะกระพริบอีกเหรอ ไม่ อย่ากระพริบตา เดี๋ยว ขอร้องสกายอย่ากระพริบนะ ไม่ โอ้ ฉันหยุดไม่ได้ โอ้
What? Oh my God!
พอดีขนตาพัดมานะคะ ชนแก้วโอ้ใครอะ ฮะ ฮัลโหลอะไรจริงเหรอเฮ้ย ช่างเหอะ ทีนี้ฉันทำอะไรดีอะเจ้าปลา เอ้ยหวัดดี ชนแก้ว ปลาคือที่สุด แล้วฉันก็เบื่ออีกแล้ว อู้ น่ารักจัง ฉันว่าฉันเล่นกับมันได้นะ แหละ เพราะจังทำให้ฉันนึกถึงตอนอยู่ทะเลเลยล่ะก็นะตอนนี้ฉันติดอยู่บนบก หมดซะแล้วสิ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ไม่นะตอนนี้แก้วติดปากซะแล้ว โอเคกลับมาแล้วสกายฮัลโหลสกายผมไง เธอทำอะไรกับปากตัวเองอะ ต้องดึงมันออกนะแบบนี้ เร็วเข้าดึงแรงๆพร้อมฉันนะโอเค ดึง ให้ตายบ้าไปแล้ว ฮะทำไมเธอทำหน้ากลัวแบบนั้นน่ะไม่มีอะไรหวังว่ามันจะไม่เป็นตลอดนะ ให้ฉันทำนี่ให้นะโอเค มันจะแดงๆนิดนึงนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้ากับเธอไหมอ่ะมาใช้แปรงนี้กันแปรงทารองพื้นเหรอ ฮะทำไมเธอไม่ทาลิปสติกลงไปล่ะอ่ะ โอเค เสร็จแล้ว แล้วเจอกันนะสกาย บาย สีเธอเป็นอะไรไปเนี่ย ฉันทำอะไรลงไปพระเจ้า เซลฟี่กันหน่อยไหม ทีนี้เอียงหัวหน่อยอ๋อยแล้วก็เอามือไว้ตรงนี้ เยี่ยม น่ารักมากโพสต์ลงโซเชียลดีกว่า แล้วอีกภาพหนึ่งอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับนิ้วเธอเหรอ เฮ้ย มันแย่เหรอ ไม่ไหวเลยล่ะ ไม่นะไม่ขอเวลาแป๊บ ทำยังไงดีอะ สงสัยจังถ้าเกิดว่าฉันไม่บางทีฉันน่าจะโทรหาใครสักคนหรือว่าไม่ดี จูลี่ เดินไปมาแบบนี้ทำฉันเวียนหัวนะ ฉันจัดการเองดีกว่า นั่นเธอทำอะไรอะ วาดรูปเหรอ โอ้รู้แล้ว ขอหน่อยสิ ได้เวลาทำเล็บละ แล้วเราจะทำเล็บใหม่ให้เธอ แค่ต้องวาดรูปร่างให้ถูกต้องเยี่ยมเลยแล้วพอวาดโครงร่างเสร็จ เรามาเริ่มใช้ปากกากัน รอดูนะว่ามันสามารถทำอะไรได้ ทำไมต้องไปร้านเสริมสวยในเมื่อคุณมีเจ้าหนี้อยู่อะ โครงร่างมันใกล้เสร็จแล้ว ทีนี้ที่เหลือก็คือลงพื้นที่ด้านในและฉันใช้รูปร่างที่เธอชอบด้วยนะสกาย ให้ตายคุณเองก็ต้องชอบมันแน่ๆพร้อมไหมเอาแล้วนะ เธอชอบไหมตอนนี้เล็บเธอเป็นปลาแล้ว ว้าว ขอบคุณฉันซะนะ ทำเล็บนี่เป็นงานยากจริงๆ จะไปไหนหรอ ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ แค่อยากให้เพื่อนของฉันมีเพื่อนน่ะนี่ไง ฮะ โอ้ my god เฮ้ยอยากทำอะไรก็ทำเหอะ ดีขึ้นหน่อย ฉันต้องไปแล้ว โอ้หมดแล้วเหรอเนี่ย เอาเหอะทำธุระต่อ เยี่ยม เสร็จแล้ว สบายท้องแล้วฉัน โอเค ฉันพร้อมแล้ว เธอหลับอยู่เหรอหรอ เกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ที่ไหน ฮะ จูลี่ ฮะ ผมเธอรุงรังไปหมด เธอจะออกจากบ้านสภาพนี้ไม่ได้ เดี๋ยวนะ ได้เวลาแต่งทรงผมแล้ว เอาละ โอ้ โอ้ โอ้ย เฮ้ย โอ้ ไม่ ยังไม่เสร็จนะ ฉันจะจัดการมาให้ได้เลย ทีนี้นั่งเฉยๆ เร็ว อย่ามัวแต่ขยับไปตรงนู้นตรงนี้ จูลี่ โอ้ย ไม่ดีแล้วสิเนี่ย หวีสุดโปรดของฉัน เอามานี่เลย oopsie ลาก่อนนะหวีของฉัน เธอช่างดีกับฉันตลอด ฉันจะจดจำเธอไว้ หลับให้สบายนะ เศร้าจังเนาะ แต่ฉันยังไม่เสร็จธุระกับเธอนะ ไม่เคยเห็นเจ้าสิ่งนี้เหรอ ทีนี้มาจัดการให้เสร็จกันเถอะ ทำแบบนี้ ประหลาดจังอะโอเค แบบนี้ดีกว่า เชื่อใจฉันสิ อู้ เฮ้ย เอาล่ะ ฉันทำได้แค่นี้แล้วนะ ให้ตาย อะไรหรอ เปล่าหรอก เดี๋ยวนะ รู้แล้วว่าอะไรช่วยเธอได้ เธอพร้อมสำหรับเวทมนต์หรือยัง แกนกระดาษชำระ แค่ม้วนมันขึ้นแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้ความร้อนด้วยซ้ำ มาดูกันว่ามันได้ผลไหมโอเค เป็นไง เธอคิดว่าไงบ้างล่ะ เธอว่ามันสวยหรือว่ามันสวยกันล่ะ เพราะฉันก็รู้สึกอะก็เลิศสุดๆเลย ว้าว สุดยอดไปเลย ฉันอยากได้ทรงผมแบบนั้นบ้างจัง โอ้ไม่มีอะไรที่สวยไปมากกว่านี้แล้วล่ะ perfect แบบสุดๆ